คุณผู้ชมครับยังเป็นประเด็นเดือดและถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับสำหรับครอบครัวเชื่อมจิตที่วันนี้ทั้งพ่อแม่และก็ลูกนะครับรวมทั้งทนายธรรมราชสารปัญญาได้มีการเดินทางมาที่สน.ทองหล่อครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาหลังถูกทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาทั้งในส่วนตัวและส่วนของบริษัทนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับได้มีการออกหมายเรียกไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ผู้กล่าวหาไม่ได้มีการเดินทางเข้ามาก็ได้มีการออกหมายเรียกอีกครั้งนะครับในวันที่ห้ามิถุนายนแต่ทั้งหมดได้เดินทางมาในวันนี้แทนแต่หลังจากที่หนุ่มกรรชัยและต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งทราบเรื่องก็เดินทางมาที่สน.ทองหล่อทันทีก่อนเกิดเหตุชุลมุนขึ้นนะครับขณะที่กลุ่มครอบครัวเชื่อมจิตและทนายเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตำรวจพาไปพิมพ์ลายนิ้วมือโดยมีตำรวจคอยกันเอาไว้ให้ทำให้หนุ่มกรรชัยและต้นอ้อตะโกนอยู่ข้างหน้าบอกว่าพวกเขาสร้างความเดือดร้อนให้ศาสนามโนว่าลูกเป็นเทพและยังใช้สิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นอีกพร้อมท้าแม่เด็กว่ากล้าเดินออกมาโดยที่ไม่มีเด็กไหมถ้าเขาได้พิมพ์ลายนิ้วมือข้างล่างต่อไปประชาชนร้องแบบนี้บ้างจะทำยังไงขณะที่หนุ่มกรรชัยก็บอกว่าตนเองเป็นเจ้าทุกข์เป็นผู้เสียหายทำแบบนี้เท่ากับตำรวจสองมาตรฐานอีกหน่อยผู้ต้องหามาพิมพ์ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมตนไปอยู่ตรงบันไดตำรวจก็ปิดตำรวจคุกคามสื่อไม่ให้ถ่ายพร้อมกับตั้งคำถามว่าเขามีความสำคัญถึงขั้นตำรวจต้องยืนอารักขาแบบนี้เลยเหรอตอนนี้ตำรวจกลัวพวกเขาเหรอเขาเป็นผู้ต้องหานะเรารอกันมานานมากแล้วตำรวจก็ไม่แฟร์ด้วยขณะเดียวกันนะครับพี่หนุ่มกรรชัยถึงขั้นเดือดจัดครับได้ตะโกนต่อว่าบอกว่าว่าไงธรรมราชออกมาคุยกันหน่อยดิเก่งในโซเชียลอย่างเดียวเหรอมึงพร้อมตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับว่าการทำงานของตำรวจตอนแรกต้องมีพิมพ์ลายนิ้วมือที่ชั้นสองแต่พอถึงเวลาผู้กำกับสืบให้พิมพ์ข้างล่างแสดงว่าต่อไปนี้พิมพ์ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
เฮ้ยธรรมราชเก่งเหรอว่าไงเก่งแต่ข้างในเปล่าไอ้ธรรมราช
นอกจากนี้ครับยังมีจังหวะหนึ่งนะครับที่พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยจะขอเข้าห้องน้ำที่ชั้นล่างครับแต่ตำรวจไม่ให้เข้าและก็ไล่ให้พี่หนุ่มเนี่ยไปเข้าห้องน้ำชั้นสามแต่สุดท้ายตำรวจก็บอกว่าเข้าไม่ได้ไม่เข้าซ้ำบอกด้วยนะครับว่าถ้าจะรอให้รอข้างล่างแต่บริเวณข้างในกั้นเอาไว้เป็นอำนาจหน้าที่บริหารไม่ให้ผ่านก็คือไม่ให้ผ่าน
ขอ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 หน่อยนะครับเดี๋ยวไปห้องน้ำนะครับขอขอโทษนะครับขอทางหน่อยนะครับ ทำไมอ่ะก็จะเยี่ยวตรงนี้อ่ะ แค่คุณทำแบบนี้ก็สองมาตรฐานแล้วนะครับพี่ตำรวจคุณจะมาห้ามประชาชนไม่ให้ไปฉี่เหรอฮะคุณต้องไล่ผมไปชั้นสามนะฮะเพื่อให้คนพวกนี้เหรอครับ มันไม่ถูกเรื่องนะผมบอกเลย ผมมีเกียรติพอครับ ผมจะเดินไปเข้าห้องน้ำฮะขอโทษนะฮะอย่าโดนตัวผมนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ไม่ห้องน้ำไปห้องน้ำพี่โอ้โห
ปล่อยปล่อยจะเข้าห้องน้ำคุณอะไร
ปล่อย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 
ทำไมอ่ะ
ปล่อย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 
ทำไมเข้าไม่ได้อะบอกผมสิ
จนสุดท้ายครับตำรวจนำแผงมากั้นเอาไว้ไม่ให้สื่อและคนที่มาสังเกตการเข้าไปในพื้นที่จนกระทั่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับตำรวจได้มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงเรื่องพรบคุ้มครองเด็กครับมาตรา ยี่สิบเจ็ด ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาหรือเผยแพร่ทางสื่อมวลชนหรือสื่อสารสนเทศประเภทใดซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กหรือผู้ปกครองโดยเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่จิตใจชื่อเสียงเกียรติคุณและสิทธิประโยชน์อื่นใดของเด็กหรือเพื่อแสวงหาประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบจากนั้นครับ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีครอบครัวเด็กเชื่อมจิตก็ได้ออกมาจากสน.ทองหล่อครับคุณผู้ชมโดยมีการเดินขึ้นรถตู้ทันทีโดยมีตำรวจจำนวนมากคอยคุ้มกันซึ่งก่อนจะขึ้นรถนะครับระหว่างทางเนี่ยก็มีบรรดาประชาชนที่มารอดูสถานการณ์ร้องโห่ไล่ซึ่งงานนี้นะครับก็ทำเอาน้องไนท์เนี่ยเกิดอาการตกใจอยู่พอสมควรเกือบจะวิ่งเข้าไปในสน.อีกครั้งหนึ่ง
ประเภทใด ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กหรือผู้ปกครอง โดยเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่จิตใจ ชื่อเสียงเกียรติคุณหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดของเด็กหรือเพื่อแสวงหาประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบเจ็ด ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาหรือเผยแพร่ทางสื่อมวลชนหรือสื่อสารสนเทศประเภทใด ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กหรือผู้ปกครองโดยเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่จิตใจชื่อเสียงเกียรติคุณหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดของเด็ก หรือเพื่อแสวงหาประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ
ขณะที่อี้แทนคุณครับบอกว่าแม่ของเด็กเนี่ยใช้ลูกเป็นโล่คอยคุ้มกันตัวเองเนื่องจากตำรวจจะเอาเสื้อคลุมให้กับเด็กแต่แม่บอกว่าไม่ยอมและขู่ว่าหากใครถ่ายภาพเด็กจะฟ้องดำเนินคดีให้หมดซึ่งทั้งที่แท้จริงแล้วคนเป็นแม่เอาลูกออกมาไลฟ์ผ่านโซเชียลเองพร้อมกับขอให้ตำรวจจับกุมตนเองต้นอ้อและหนุ่มกรรชัยในข้อหาข่มขู่ซึ่งหน้าเอาเป็นว่าวันนี้เดือดแล้วนะครับพรุ่งนี้อาจจะเดือดกว่านี้ครับคุณผู้ชมเพราะพรุ่งนี้ทางด้านของอี้แทนคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งจะเดินทางไปที่พม.ด้วยนะครับซึ่งยังคาดการณ์ไม่ได้ว่าจะมีมวลชนมามากน้อยแค่ไหนรอติดตามกันได้เลยครับ